บอสอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว นั่นอ๋อเอ้ามันเกิดตรงนี้เลยเหรอ
ตัวอะไร
ไอ้บอสนกกันดิ
ได้เลยเข้าไป
โอ้ย
นกเป็ดอะเหรอ
เออ
พี่นกกวางอะเหรอ
ใช่ เดี๋ยวไม่น่าลากมาตรงนี้เลยอุ้ยลากมาโดนผึ้ง
อุ๊ยหนาว
ผึ้งมึงต่อยดี ไม่ต่อยวะ
อุ๊ยหนาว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 
อุ้ยอาวุธหล่น เออ ผึ้งไม่ต่อยวะแม่งต่อยกูไอ้สัตว์
ใช่หก
เดี๋ยวใส่เสื้อกันฝนก่อน ลืม เสื้อกันฝน
อุ๊ย ฟ้าขยันผลักนะ
โอ้ย ขยัน ขยันต่อยกูจัง
เก็บไปก่อน อยากได้อะไรนะดอกไม้ อยากได้ดอกไม้ อุ๊ยอุ๊ย ลากไปหาหมูเหรอ
อ้าว ใช่
เฮ้ยทำไมหนาวอีกแล้ววะ
อุ้ยไอตัวนี้เป็นรังใหญ่แล้ว
อือฮึมันเห็นเป็นสามชั้นแล้วไงเมื่อกี้
อ๋อเออว่ะ เอ้าไอ้เดี๋ยว เชี่ยเอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอาวุธหาย อ๋อ อ๋ออยู่นี่ เอาซีนัวซี
อืมอืม เป็ดใหญ่มาอีกแล้ว เป็ดใหญ่ไปกับพีบ ไปหา อุ๊ย รังผึ้ง เอาสิเอาสิสองรัง เขาพร้อมเสมอ
เก็บผลพลอยได้ <laughs> เก็บผลพลอยได้กัน ไอ้แมงมุมก็ เฮีย
ลมก่อนลม อุ๊ย เชี่ยเอ้ยร่วง ไม่ชอบความหนาวเย็นนี้เลย
ไอ้เฮียหมูตายจะหมดละ
<laughs> สู้กับบอสเป็ดอะ
เออ ไอ้เหี้ยโดนตีทีเดียวกูเกือบตาย โป้มาช่วยหน่อยเร็วหมูจะตายหมดแล้ว
โอเค กำลังตี สู้กับ ผึ้งอยู่ หมูตายหมดแล้วอ่ะ
เราไม่มีอาวุธแล้วว่ะ
มีหมูหมูหมู
โป้มันโป้อยู่ไหนอ่ะอยู่นี่
ได้อยู่เนี่ยแหละ
อ๋อ เฮ้ยเราขอ ฮิวก่อน
หลุดอ่ะหลุดมืออ่ะอาวุธอ่ะ
เออว่าหายไปไหนวะ
อยู่นี่อ่ะอยู่บ้านหมูเนี่ย
เออเดี๋ยว
ไปเก็บให้
ไม่ต้องเก็บเดี๋ยวเก็บเอง โป้มาไอ้นี่หน่อยเดี๋ยวมันหายกลัวมันหาย อยู่ไหนวะเดี๋ยว
นี่ โอ้ยหนาว หนาวหนาว
เอ้ยอ๋อ
แอดไฟก่อนแอดไฟด้วย
เออเดี๋ยวแอดแป๊บนึงนะ โอ้ยนี่มาแล้ว
อุ๊ยโหย ไอ้เชี่ย
โป้ตายเหรอ
มันลื่นมันลื่นอาวุธมันลื่น
เออเออเออ
ไอ้ช็อตบอลบอลโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยมันหลับมันหลับมันหลับ แป๊บหนึ่งนะ มันหลับมันหลับ พ่อจะตีให้หนักหนักเลย
ตีได้ปะตีได้ตีมันได้ปะเพราะ
ตีได้
ต้องรีบตีก่อนที่มันจะเกิดโป้เอ้ยก่อนที่มันจะหายไป
ได้เดี๋ยว เปลี่ยนอาวุธ
ไปเอายังเอาเลย
พร้อมยัง หนึ่งสอง
เหี้ยอาวุธหาย
อาวุธอาวุธอาวุธหลุด
อยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจุดไฟก่อน
แตกแตก มันน่าจะนอนต่อ มันนอนต่อ
อาวุธเราหมดแล้วมั้ง เฮ้ยทันปะวะ โอ้ยอีเหี้ย โอ้ย
แตกแตก
อุ้ย
แตก
เดี๋ยวเราไปไหนอะ
แตกแตก
อ๋อโดนเป่ากระเด็น โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
อะไรไหม้หรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
มันไหม้มันไหม้
อู้ย อีแมงมุมเหี้ย
เช้าแล้วเช้าแล้ว
โอ้ยไม่ทันเลยดิ
มันก็ไม่ไปไหนนี่ มันก็ยังอยู่นี่นะ
โอ้ยโป้ อาวุธเราพังอีกแล้ว
เฮ้ยชิบหายชิบหาย ชิบหาย ชิบหาย
อ้าวทำไมวันนั้นโอ้ตูดหมู
ไหม้มันไหม้
แมงมุม ไอ้ อา
ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
อืม อีเหี้ยเออ
กระเด็นออก
โอ้โหเนื้อหมู10 อัน หายอีกแล้วอีเหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์
หมูไปไหนหมด
หมูไม่ เอ้า อาวุธกู
โอ้โหหัวใจ
เหลือ2อะ เดี๋ยวให้มันตี เอา เอ้ยโครงกระดูกเต็มหมู่บ้านหมดแล้ว ไอ้สัตว์
ใครไปทุบนี่ไงดาบอยู่นี่
โอ้ย อีกูเกิดไม่อะไรกูจะตายอีกแล้ว
นี่ตีซอมบี้
ตายตรงนี้ก็ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายแล้วมันตายแล้วจบ
เออ เฮ้ย เนื้อที่กูสาฟาร์มมา ทุกอย่างมาลายหายไป
นี่ไงเอาเนื้อมันไป
เฮ้ย มีดบอลกูก็หายไปไหนเลย
โดนเผาแล้วดิ
ไม่ใช่มึงเอามากิน โอ้ย ตลอดเลยกู